ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เราก็พูดเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับการขับถ่าย ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของโรคเยอะแยะหมดนะครับ ก็มา เรามาเริ่มต่อเลย นะครับ ฮะ ร่างกายเราเนี่ยครับดูอย่างนี้นะครับจะเห็นว่า เราจะมี เอ่อเอาจากกระเพาะอาหารทางด้านขวานะเราดูทางด้านขวาก่อน นะครับทางด้านขวากระเพาะอาหาร ท่อน้ำดีตับอ่อนลำไส้ใหญ่ทางขวาง ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงลำลำไส้รูปตัว เอส นะครับ ลำไส้ตรงยาวห้านิ้วแล้วก็รูทวารหนักนะครับ ทีนี้ทางด้านขวาของภาพก็มีโรคตับ ถุงน้ำดีดูโอดีนัมคือลำไส้ เล็กส่วนต้นนะครับ และลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น ตรงลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นก็มีตรงที่เราเขียนสีก้ำเห็นไหมครับอันนั้นก็คือ ลงมาเป็นไส้ติ่ง ข้างในก็เป็นลำไส้เล็กนะครับ ก็จะเห็นว่า อาหารจากเรารับประทานอาหารจากกระเพาะลงมาลำไส้เล็กดูดซึมเสร็จสับก็เข้าลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขวางนะครับ แล้วก็ขึ้นไป นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูกัน ว่าการรับประทานอาหาร ของเราเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิดท้องผูกได้ นะครับผมเริ่มไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเล่ากันฟังอ่ะสมมติว่าไม่สมมติว่ารับประทานอาหารแปดโมงเช้า นะครับรับประทานอาหารแปดโมงเช้า แล้วเราก็มา ฮะ พอเที่ยงเห็นไหม อาหารที่รับประทานแปดโมงเช้าคือสี่ชั่วโมงเนี่ย จะเป็นสีดำๆในลำไส้เล็กจะเข้ามาในลำไส้ใหญ่ละนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ก็มาถึง ตรงนี้ฮะสี่ชั่วโมงแล้วก็มาห้าชั่วโมงก็เรารับประทานอาหารกลางวันละ ตอนบ่ายโมงอะนะแต่ว่า กากอาหารจาก จากที่เรากินมาตอนเช้าตอนสิบสองในตอนแปดโมงอะครับมันจะเริ่มเข้ามาในลำไส้ใหญ่ เห็นไหมครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะเห็น แล้วก็มันก็จะเริ่ม ขับขึ้นเพื่อจะไป อ่า เพื่อจะเพื่อจะไปขับเป็นอุจจาระว่างั้นเถอะนะ แล้วเสร็จแล้วก็มาที่ครับ เอ่อ ผมว่าภาพมันสลับนะครับขอประทานโทษ ภาพสลับจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้ดูอีกที อ่า อ่าไม่เป็นไร ก็ เสร็จแล้วก็มาถึง นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราลัดลัดขั้นตอนเลย ตอนสี่ทุ่มเนี่ยครับ ตอนสี่ทุ่มนะ อาหาร จำนวนหนึ่งจะเริ่มขับมาในลำไส้ส่วนทอดลงละ นะ แล้วก็มาถ่ายตอนหกโมงเช้านะครับ โอ้ภาพมันไม่เรียงขอโทษจริงๆอ่าผมข้ามไปแล้วกันนะ อ่ะเสร็จแล้วมาดูนี่ นี่คือภาพลำไส้ใหญ่ เห็นไหมครับส่วนทอดขึ้นทางขวาแล้วลง นะครับ แล้วก็มานี่ครับ อันนี้ครับเป็นที่เราทำมาประจำเลย ถ้าเรารับประทานอาหารแต่เนื้อสัตว์นะครับ ไม่รับประทานอาหารมีกากใยจะเห็นว่า ภาพนี้เป็นภาพของวันศุกร์นะครับ อาหารสามมื้อของวันศุกร์ยังอยู่ในกระเพาะอาหารอยู่ในลำไส้เล็กทั้งสามตอน อาหาร ที่จะเตรียมถ่ายออกก็คืออาหารเย็นของวันอังคาร นะครับ แล้วก็วันพุธก็ยังค้างอยู่ในอาหาร ในท่อในลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงเห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วก็วันของวันพฤหัสก็ยังอยู่ในลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นอย่างนี้ครับจะมีปัญหาต่อสุขภาพอย่างแน่นอน นะครับ ฮะ นี่ครับ ผลจากอุจจาระผูกเนี่ยครับ ผลจากอุจจาระผูกก็จะมีแบคทีเรียตัวร้ายเช่นอีโคไล จะทำการเปลี่ยนกรดน้ำดีกรดน้ำดีที่ปนอยู่ในอุจจาระเนี่ยครับ ให้เป็นสารก่อมะเร็งได้เลยนะ ก็ ค่อยๆดูต่อไปนะ ฮะ ครับอย่างนี้ครับ น้ำดีสามตัวเนี่ยน้ำดีมันคือในน้ำดีมีกรดโคลิกกรดดีออกซิโคลิกก็กรด lithocholic acid นะ lithocholic acid กรดโคลิก นะครับจะถูกเป็นแอฟโฟโคลิกโดยอีโคไล กรด ดีออกซิโคลิกจะถูกเป็นทรีเมทิลโคแลนทีน แล้วกรดลิโทโคลิกจะถูกเปลี่ยนเป็นลิโทโคเลต นะครับ นะ แล้วยังไง แล้วเสร็จแล้วก็มานี่ครับ สารพิษทั้งหลายก็จะถูก ถูกดูดซึมเข้าไปในตับ นะ แล้วก็จะเกิด เกิด การเปลี่ยนแปลงของสารพิษพวกนี้ครับ นะ แล้วก็จะทำให้ จะทำให้ ตับทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูมาดูตรงนี้ครับ ฮะ อันนี้คือลำไส้ ใหญ่ ของคนที่เป็นโรคท้องผูกประจำ แบบเรื้อรังเลยนะครับ จะมีจะเห็นว่าบางส่วนของลำไส้มันขยายออกบางส่วนมันตีบเล็กลง คนไข้พวกนี้ไม่เคยมาหาหมอด้วยโรคท้องผูกเลยนะครับ เพราะจากความคิดที่สามวันห้าวันถ่ายทีไม่เป็นไร เนี่ยฮะ แล้วมันก็จะเกิดอุดตันของกากอุจจาระเต็มไปหมดนะครับ อย่างเงี้ยจะทำให้เกิดปัญหาสำหรับสุขภาพอย่างมากมาย นะ อ่ะ แล้วก็มาเราเราก็มาคุยกัน ต่อ ต่อว่า แล้วเราจะทำยังไงกับร่างกายของเราดี นะ ก็ เสร็จแล้วเราก็ดู ดูต่อไปนะ ทีนี้ ในการขบวนการล้างพิษเนี่ยครับ จะเห็นว่าในช่วงบนเนี่ย สารพิษต่างๆก็มาจาก ยาฆ่าแมลงอาหาร รับประทานด่วนพวกเบอร์เกอร์ทั้งหลายพวกไอเสียจากโรงงานนะครับสารเคมีพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสารพิษซึ่งร่างกายถ้ารับเข้าไปเมื่อไหร่ เขาก็จะละลายกับน้ำมันกลายเป็นสารพิษที่ละลายน้ำมัน แล้วเวลาขับถ่ายออกจากร่างกายตับก็จะเปลี่ยน สารพิษที่ละลายในน้ำมันรูปร่างเนี่ยครับ ให้เป็นการสารพิษที่ละลายในน้ำแล้วขับออกทางไตแล้วก็ถ่ายออก นะครับอย่างนี้ครับ ขบวนการเพื่อไม่ให้ท้องผูกเราก็เลยมีขบวนการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟไง นะ แล้วก็มีการขบวนการ สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟซึ่งจะมีผล อย่างมากมายต่อร่างกายนะครับการล้างพิษอย่างนี้ครับจากการทดลองปรากฏว่าใน ใน ตับเนี่ยนะครับ เรื่องแรกเริ่มการดูดซึมคาเฟอีนเข้าไปอยู่ใน ในตับเนี่ยจะกระตุ้นให้ทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้นนะขจัดสารพิษได้แล้วใน ตับมีสารเขาเรียกว่าเกอร์ cafestol palmitate kahweol palmitate จะไปกระตุ้นให้ตับสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอน S-transferase มากถึง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไอตัวนี้ครับเป็นสารที่สามารถขจัดเซลล์ก่อมะเร็งได้เรียกว่า Carcinogenic Detoxification เลยนะ นะครับ ทีนี้ การรับประทาน กาแฟ ในอายุรเวชของอเมริกันนะจากการวิจัยพบว่า จากชายหญิงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบ คนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ารับประทานกาแฟวันละหนึ่งถ้วย ป้องกันโรคตับแข็งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สองถึงสาม ถ้วย ป้องกันโรคตับแข็งได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่ถ้วยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คณะวิจัยบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ว่าเนี่ยให้รู้ว่าใช้ได้เลย นะ เราก็มาคุยกันต่อว่าเออแล้วยังไง นะ แต่ของเราเราไม่ได้รับประทานกาแฟทางอย่างนี้ครับเราใช้การสวน กาแฟผ่านเข้าไปในลำไส้ใหญ่เนาะ อีกอันหนึ่ง ก็มาบอกว่าตับเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญของตับก็คือ เป็นที่สะสะสมสร้างพลังงานนะ เอ่อเป็นที่สะสมไกลโคเจน เป็นที่สร้างไตรกลีเซอไรด์ สร้างคอเลสเตอรอลอะไรละมากมายหมดนะครับตับมีหน้าที่ขับสารพิษอะไรต่ออะไร นะ แล้วเราก็มาอันนี้ครับ กระบวนการที่ตับ ล้างพิษ ที่พูดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เจ้า caffeol palmitate kahweol palmitate เนี่ย จะสร้างสามารถสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนซึ่งเป็น antioxidant อย่างแรงนะ การล้างพิษในตับเกิดเป็นสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่ง ทำให้สารพิษที่ละลายในน้ำมัน เป็นสารพิษที่ละลายในน้ำ ตรงนี้ร่างกายใช้เอนไซม์ชื่อไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ microsomal oxidase แล้วขั้นตอนที่สองก็ เอาสารพิษที่ละลายในน้ำไปเชื่อมโยงต่อกับน้ำดี นะครับโดยอาศัยเอนไซม์กลูตาไทโอน S-transferase แล้วก็ สารพิษพวกนี้ก็ถูกโยงและขับออกจากร่างกายไป นะครับ การขับ เพราะฉะนั้นการดีการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็เป็นการขจัด พิษที่พวกสารพิษที่อยู่ในโลหิต ทำลำไส้ใหญ่ให้สะอาด ทำให้กากอาหารที่หมักเหม็นหายไป เป็นการเสริมสร้างสุขภาพ การที่ ลำไส้สะอาดแบคทีเรียตัวดีก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วทำให้เราสามารถอาจจะให้มีอายุยืนยาวได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีซึ่ง ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านบอกว่าโดยวิธีนี้ท่านคิดว่าท่านจะอยู่แบบร้อยปีโดย ไม่ต้องนั่งรถเข็นไม่ต้องนำพาผู้คนให้เดือดร้อนนะนะ เอาละเรามาต่อไป <coughs> ครับอันนี้ย่อๆของการสวนทำไมเราต้องทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้ก็หวังว่าคนที่ คิดว่าเราเลิกทำสวน ล้างพิษแล้วเพราะว่าขบวนการป้องป่วยไม่ค่อยได้พูดถึงความจริงพูดถึงครับ แต่เราพูดถึงในช่วงหลังของรายการ ทำให้ท่านอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยสงสัยเลิกแล้วมั้ง แล้วโดยเฉพาะในสังคมขณะนี้ครับ ผมคิดว่าเลิกแล้วยังไม่เลิกนะ มีขบวนการคอยบอกว่าการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟมันไม่ดีอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างงู้น สามสิบปีที่แล้วพูดไงพูดเหมือนเดิมเลยครับ อ่าการสวนล้างพิษ จะทำให้เกลือแร่ไม่สมบูรณ์ทำให้ขาด ทำให้มีการสะสมของเกลือเพราะว่าท่านไปเอา ความคิด การสวน ลำไส้การล้างลำไส้โดยน้ำเกลือนะครับ คือในโรงพยาบาลนี่บางทีจะตรวจลำไส้ใหญ่ จะส่องกล้องบางทีเขาใช้สวนด้วยน้ำเกลือนะ normal saline นะ ก็ หรือไม่ก็ สวนด้วย น้ำกลีเซอรีน กินยาถ่ายกิน น้ำมันละหุ่งอะไรพวกนั้นครับ ไอ้พวกนี้มันเสียเสียแร่ธาตุจริงๆนะเพราะมันถ่ายท้อง แต่ว่าเราสวนได้กาแฟแล้วไม่มีเกลือเลยนะครับเรามีแต่กาแฟ นะ ซึ่ง พอละลายแล้วจะเป็นให้ความเป็นด่างไอ้เป็นกรดอยู่ ห้า สี่จุดห้า คือเป็น เป็นกรดเท่ากับในลำไส้ใหญ่ทำให้เกิดไม่มีการระคายเคืองทำให้เราอั้นได้ จนป่านนี้ก็ยังจะเอามาพูดอยู่นะ เอาละไม่เป็นไร พวกเราก็พวกเราฟังมาละชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องที่ สวนกาแฟสวนแล้ว ตอนนั้นเขาใช้ว่าดีท็อกแล้วทำให้ลำไส้ระเบิดอันนั้นท่านเอาไปพูดถึง การสวนล้างลำไส้โดยการคอเลม่าที่ผมพูดตั้งแต่แรกเลยไอ้ขบวนการพวกนี้ต้องทำในโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเขาเอาน้ำ เพิ่มความดันเข้าไปฉีดล้างอาฉีดมันรถยนต์นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้คนบอกโอ้ก็ดีแต่ว่าที่มาหาผมหลังจากทำการ ล้างลำไส้โดยวิธีนี้ครับก็จะปวดระบมลำไส้ไปหลายวัน อันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะอยู่ๆเราเอาเอา เอาน้ำความดันฉีดเข้าไปในลำไส้เรามันก็ต้องลำไส้ก็ต้องขยายตัวมากขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่การลำไส้กากอาหารที่ติดอยู่ ในลำไส้ทั้งหมดมันจะหลุดออกมาหมดนะครับแต่เขาก็เลยแนะนำว่าสักสามเดือนทำทีนึงอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเป็นของของอันนั้นเราไม่ เราไม่พูดล้ำเส้นนะครับก็ว่ากัน เสร็จแล้วเราก็มาถึงว่า แล้วถ้าสมมติว่าเราจะสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ทุกวันจะได้ไหม ตรงนี้ครับ สมัยก่อนไม่มีหมอคนไหนมายืนยันเพราะว่าไม่มีหมอคนไหนรับรองการสวน ล้างพิษตับคือ วิธีการสวนกาแฟเนี่ยมันหายไปจากแพทย์แผนปัจจุบันนานมาก นะ ผมมีหนังสือ Merck Index Merck Index ซึ่งเป็น เป็น Standard Standard Text ที่แพทย์ ใช้เรียนหนังสือรวมทั้งเภสัชด้วยนะครับ ตำราที่มีการสวนกาแฟเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยยังใช้อยู่ แต่หลังจากฉบับพิมพ์ถัดมาเนี่ย ปรากฏว่าการสวนกาแฟถูกเอาออกไปจาก Merck Index ด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบ ดอกเตอร์เกอร์สันก็พูดถึงเรื่องนี้ครับ ว่ามันมีอยู่แล้วอยู่ๆมันหายไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลไม่มีการประชุมอะไรเลยว่าทำไมการสวนกาแฟมันจึงหายไปนะครับเอาละก็ว่าให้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 ทราบด้วยกันว่าการสวนกาแฟเคยมีอยู่ในการปฏิบัติของแพทย์แผนปัจจุบันสมัยนู้นนะนะก็มาออกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วการสวนล้างลำไส้ของแพทย์แผนปัจจุบันก็จึงจึงใช้น้ำเกลือ ใช้กลีเซอรีนนะเยอะแยะหมดก็เอาก็ว่ากันเป็นอันนั้นของเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า <coughs> การสวนครับสวนเพื่อจะส่องกล้องนานๆทำทีนะ แต่ว่าท่านก็นึกรู้ว่าถ้าสวนกาแฟเป็นประจำก็ถ้าเอาเกลือเข้าไปในร่างกายทีเนาะซึ่งเราไม่ได้ทำหรอกนะครับ <coughs> ขอประทานโทษครับอ่ะเสร็จแล้วไว้โอกาสที่เหมาะเราก็จะมานำเสนอการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟตามคู่มือการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟอีกทีนึงตรงนี้สำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ เรามาสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ผมก็อยากแนะนำให้นำคู่มือการสวนล้างพิษมาดูแล้วก็ใช้ให้มันถูกที่ถูกทาง แล้วเราก็จะปลอดภัยนะครับมาถึงตรงนี้ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเพื่อจะบอกพวกเราว่า เอ้ย ตกลงมันปลอดภัยอยู่นะ ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไร ก็มาพูดถึงเรื่องนี้ครับ พูดถึงระหว่างเนี่ย ระหว่างที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิดเนี่ยครับ แน่นอนการสั่งผลิตภัณฑ์การเครื่องมือที่ใช้การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟขาประจำก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ประจำกำลังจะเรียนรู้ก็เชิญโทรมาครับ แล้วก็อย่าลืมเอาคู่มือไปด้วยนะครับ อ่านกันให้เรียบร้อยเพื่อเพื่อสุขภาพอันดีของพวกเรานะการการที่เรามาดูมาคุยกันในรายการป้องป่วยเนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องการปฏิบัติเจ็ดเก้าอมากมายนัก แต่ให้รู้ว่าการปฏิบัติเจ็ดเก้าอเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการของ แพทย์แผนไทย นะครับแพทย์แผนไทย คือแพทย์แผนไทยเนี่ยเน้นการล้างพิษ เพื่อให้เกิดความสมดุลของร่างกาย เขาเรียกว่าการทำปัญจกรรมนะครับ การปัญจปัญจกรรมก็ตั้งแต่มีการล้างจมูกนะครับ มีล้างจมูกเดี๋ยวนี้เห็นไหมโฆษณาอันหนึ่งที่เขาทำน้ำเกลือขายอ่ะ เขาทำ เขาทำเป็นตัวสำหรับบีบน้ำเข้าไปในจมูกก็ไหลออกด้านข้าง ก็สะดวกขึ้นกว่าสมัยก่อนที่เราทำหรือสมัยนี้ที่เราทำอยู่เนาะ ก็อ้าว ก็มีล้างจมูกก็กินยาทำให้อาเจียน นะครับ แล้วก็ <coughs> เอ่อ เอ่อทำอะไรอีกอะ เดี๋ยวก่อน ล้างจมูก เอา ทำให้อาเจียน ล้างพิษการสวน การสวนทวาร แล้วก็ การ บริจาคโลหิตการถ่ายเลือดออกจากร่างกายจำนวนหนึ่งครับ เพื่อให้ร่างกายสร้าง สร้างเม็ดเลือดใหม่ที่แข็งแรงนะ อันนี้คนโบราณไม่ไม่ทราบก็ทราบได้ยังไง แต่ว่าแผนปัจจุบันเขารู้ว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันมีอยู่อายุได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบวัน หลังจากนั้นมันก็จะถูกทำลายไปนะ ก็เราก็มาพูดถึงเรื่องพวกนี้ครับ ที่ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ ค่อนข้างจะเน้น เน้นถึงนะ ก็อย่างเงี้ยเวลาเราคุยกันเมื่อไหร่เราก็ จะ คุยกันเรื่องพวกนี้ <laughs> เรื่องการ ทำให้อาเจียน การถ่ายยา การล้างจมูก การทำ พลาสติกนะ การการสวนลำไส้ใหญ่ ก็แล้วก็เอาการบริจาคเลือดนะนะ คือยังไงก็ตาม เวลาเรา เวลาเราดูแลสุขภาพร่างกาย การดูแลแบบแพทย์แผนไทย นะครับ เช่น การทำให้อาเจียนเนี่ย เวลาพวกเราคลื่นไส้เพราะรับรับประทานอาหารมากไป แล้วมาอาหารมันเต็มกระเพาะเกิดคลื่นไส้ อันนั้นเป็นเรื่องที่ร่างกายลำไส้มันบอกเรา บอกว่ารับไม่ไหวจะต้องอาเจียน ถ้าหากเราไม่ฝืนเราอาเจียนออก อาการ ทรมานพวกนี้จะหายไปอย่างรวดเร็ว แต่ปัจจุบันไม่ใช่ฮะพอเราจะอาเจียนเรากินยาห้ามอาเจียน ก็จะคือบีบอาหารพวกนี้ให้ลงไป จากกระเพาะอาหารลงไปในลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วลงไปลำไส้ใหญ่ แต่เผอิญอาหารพวกนั้นเป็นอาหารพิษ ที่ร่างกายมันอยากให้ขับออกโดยเร็ว แล้วเราไม่ได้ทำ ฮะ พอไม่ได้ทำเป็นยังไงครับ ก็ มันก็อาหารพิษลงไปอยู่ในลำไส้เล็ก โอ้โห มันก็ทีนี้ก็จะปวดมวนอยู่นั่นนะครับ อาใจอาเจียนจากลำไส้เล็กออกมากระเพาะมันยากละ มันก็ต้องลงไปข้างล่าง เท่านั้น มันก็จะปวดเบ่งปวดถ่ายอะไรเงี้ย แล้วแทนที่เราจะให้มันถ่าย แล้วก็ไปกินยาหยุดถ่ายมันอีก ทีเนี้ยครับ จากหนึ่งวันหายกลายเป็นห้าหกวันหาย แล้วถ้าเกิด โชคร้ายนะ กลายเป็นลำไส้อักเสบ มีไข้หนาวสั่นทีนี้รักษานานเลย นะ ก็ให้ระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยตั้งแต่กินแต่สารพิษคลื่นไส้อาเจียนเขาไม่ทำ อาเจียนเขาปล่อยให้อาเจียนเลยครับ หรือถ้าอาเจียนยังไม่สะใจเขาก็มี ยาที่ทำให้ออกฤทธิ์ให้เกิดการอาเจียน ขับเสมหะออกนะครับขจัดเสลดนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิด ปวดมวนในท้องมันทำท่าไม่เข้าท่าเข้าทางก็อาจจะให้ยาระบาย การยาระบายนี่ก็เพื่อจะขับ พิษของ น้ำดีนะครับ ตรงนี้อาหาร คือจะพิษพวกนี้อยู่แถวในลำไส้ใหญ่ในกระเพาะในลำไส้เล็กและในกระเพาะนะครับ นะ แล้วถ้าวิงเวียนอะไรมากๆก็เราก็ใช้ล้างจมูก เปิดลมปราณไปสู่สมองนะ แล้วมาในลำไส้ใหญ่ หลังจากลำไส้ใหญ่เราก็ใช้วิธีพาสตีคือวัตติการสวนอุจจาระนะครับ ก็อย่างเงี้ยก็เป็นวิธี ที่แพทย์แผนไทยใช้เราเราก็ใช้อยู่ เพียงแต่ว่าเราปรับจากการสวนด้วยน้ำส้มมะขาม เป็นการสวนด้วยกาแฟ นะครับ เป็นการสวนด้วยกาแฟก็ใช้ได้ ก็มา เป็นเรื่องราวที่เราก็ คุยกันนะครับคุยกันให้มันได้เรื่องได้ราว การสวนล้างพิษตับลำไส้ใหญ่ด้วยอย่างนี้ครับ เป็นเหตุ เหตุที่เราเล่าให้กันฟังนะ ก็อย่าอย่าลืมนะครับ ว่าการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แพทย์แผนปัจจุบันสมัยใหม่อาจจะ ไม่ไม่ค่อยรู้ เราก็จะปฏิเสธหมดนะครับการทำดีทงดีท็อกเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ผมบอกถึงหนังสือ Merck ไม่ใช่ Merck Index ครับชื่อ Merck Manual Merck Manual ของผมที่ผมมีปีหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งครับ มีมีวิธีเรียกว่า cleansing enema การถ่ายด้วยการสวนอุจจาระทำให้อุจจาระนุ่มบีบไล่พิษลำไส้ นะมีตั้งแต่การสวนเพื่อขับลมแก้ท้องอืด นะหรือแม้แต่ใช้น้ำ น้ำมันละหุ่งนะครับ การที่ใช้เพื่อดูดซับสารอาหารหรือสิ่งที่มีประโยชน์ รวมทั้งการใช้กาแฟแปดออนในการสวนทวารอันเนี้ยอยู่ในหนังสือเมิร์กมานัว หนังสือไม่ทราบไม่ทราบเล่มสุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่าต้นฉบับ ที่ผมมีอยู่หนึ่งเก้าหกหนึ่งคือสมัยเรียนเภสัชนั่นนะ นะเอาว่าว่าว่ากัน เรื่องราวพวกนี้ แต่หากไม่ไม่พูดกันไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเขาจะเลิกแล้ว <laughs> ไม่เลิกครับ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย เป็นวิธีการที่ดอกเตอร์เกอร์สันคิดขึ้นมา มาถึงวันนี้แปดสิบปีละ สมัยแรกๆท่านโดนยึดใบประกอบโรคศิลป์นะครับแต่ลูกท่าน คงต่อวิชาของพ่อมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้อวดอะไรความการแต่วิธีของดอกเตอร์เกอร์สันเนี่ย ถูก นำเข้าไปในนี่ครับ ในสำนัก ของอังกฤษ นะ ของเขาเรียกว่า Royal British Royal เลยครับ คุณชาร์ลอตเป็นลูกสาวของดอกเตอร์เกอร์สันเนี่ย เคยไป บรรยายเป็นองค์ปาฐก ใน เขาเรียกอะไร ในราชแพทย์ ของอังกฤษ พูดเรื่องการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ยครับ สมัยหนึ่งเกิดข่าวลือ เยอะแยะหมดว่าเจ้าหญิงไดอาน่าก็ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ <coughs> อันนั้นก็ ไม่ทราบว่าจริงเท็จอะไรก็ต้องว่ากันไป แต่ว่า ให้รู้ว่าการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเป็นวิธีเบื้องต้นจริงๆที่จะทำให้สุขภาพของเราดี เพราะว่าการปล่อยให้อุจจาระ ตกค้างอยู่ในลำไส้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเรื่องที่ไม่ดี <laughs> ไม่ดีอย่างแน่นอนพิสูจน์ได้ <coughs> คือถ้าใครท้องผูกประจำเนี่ยครับ ไม่ต้องรอให้ผายผายลมแล้วเหม็นหรือถ่ายเหม็นนะครับ เหงื่อเราเนี่ยครับเหม็น บางคนเรียกว่าเหม็นเหมือนเหม็นเหม็นกลิ่นอุจจาระนั่นแหละความจริงก็คือกลิ่นอุจจาระนั่นแหละ เพราะว่า พอ ท้องผูกนานๆนะครับ สารที่ตกค้างอยู่ในร่างในลำไส้ใหญ่เราเรียกว่าอินแดนเนี่ย ร่างกายมันทนไม่ได้หรอกครับมันจะเปลี่ยนให้เป็นสารพิษที่ละลายในน้ำได้ นะครับ ไอ้พวกอินดอร์ถูกเป็นอินแดนอินแดนละลายในน้ำได้มันก็ออกมาทางเหงื่อ เพราะฉะนั้นเหงื่อก็จะเหม็นมาก เป็นเป็นกลิ่นของฝรั่ง พวกเราเนาะ เป็นกลิ่นฝรั่งที่เหม็นแบบเวียนหัว นะก็อ่ะ ให้เข้าใจว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ครับรายการป้องป่วยจบแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไทยญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินโซหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ